8 โมงเช้าครับเช้า
อ๋อบิณฑบาตก่อน
ครับ8 โมงเช้าแล้ว
บิณฑบาตกลับมาแล้วจัง
ครับแล้วก็ทำวัดแลง5 โมงแลง
ครับครับผม
กล่าวคำ นะโม
เอา ขอโอกาสพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสพระเถรานุเถระทุกรูปขอเจริญพรญาติโยม พอดีถือโอกาสเป็นถวายดอกไม้ธูปเทียนในวันอาสาฬหบูชา พร้อมกันแล้วตั้งนะโมขึ้นสามจบพร้อมๆกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ยะมังคะโข
ยะมัมหะโข
มะยังภะคะวันตัง
มะยังภะคะวันตัง
สรณังคตา
สรณังคตา
โยโนภะคะวา
โยโนภะคะวา
สัทธายัสสะ
สัทธายัสสะ
จะมะยังภะคะวะโต
จะมะยังภะคะวะโต
ธัมมังโรเจมะ
ธัมมังโรเจมะ
อโหสิโข
อโหสิโข
โสภะคะวา
โสภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
สัตเตสุ
สัตเตสุ
การุญญัง
การุญญัง
ปฏิจจ
ปฏิจจ
กรุณายโก
กรุณายโก
หิเตสี
หิเตสี
อนุกัมปังอุปาทายะ
อนุกัมปังอุปาทายะ
อาสาระหะปุณณมิยัง
อาสาระหะปุณณมิยัง
พาราณสียัง
พาราณสียัง
อิสิปตเนมิคทาเย
อิสิปตเนมิคทาเย
ปัญจวัคคียานัง
ปัญจวัคคียานัง
ภิกขูนัง
ภิกขูนัง
อนุตตรัง
อนุตตรัง
ธัมมจักกัง
ธัมมจักกัง
ปัทมัง
ปัทมัง
ปวัตเตตวา
ปวัตเตตวา
จัตตาริ
จัตตาริ
อริยสัจจานิ
อริยสัจจานิ
ปกาเสสิ
ปกาเสสิ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภะคะวตา
ภะคะวตา
สุจิระปรินิพุโตปิ
สุจิระปรินิพุโตปิ
ยาตเพหิ
ยาตเปหิ
คุเนหิ
คุเนหิ
อติตารัมมณตายะ
อติตารัมมณตายะ
ปัญญายะมโน
ปัญญายมโน
อิเมอัมเหหิ
อิเมอัมเหหิ
ทหิเต
ทหิเต
สักการเร
สักการเร
ปฏิค หาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
เราทั้งหลาย
เราทั้งหลาย
ถึงซึ่งพระผู้มีพระภาคพระองค์ใดแล้ว
ซึ่งผู้มีพระภาคพระองค์ใดแล้ว
ว่าเป็นที่พึ่ง
ว่าเป็นที่พึ่ง
พระผู้มีพระภาคพระองค์ใด
พระผู้มีพระภาคพระองค์ใด
เป็นพระศาสดาของเราทั้งหลาย
เป็นพระศาสดาของเราทั้งหลาย
อันหนึ่งเราทั้งหลายชอบใจซึ่งพระธรรม
อันหนึ่งเราทั้งหลายชอบใจซึ่งพระธรรม
ของพระผู้มีพระภาคพระองค์ใด
ของพระผู้มีพระภาคพระองค์ใด
พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น
พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น
เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ชอบเอง
เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ชอบ
ทรงอาศัยความกรุณาในสัตว์ทั้งหลาย
เอง ทรงอาศัยในความกรุณาสัตว์ทั้งหลาย
ทรงพระกรุณา
ทรงพระกรุณา
แสวงหาประโยชน์เกื้อกูล
แสวงหาประโยชน์เกื้อกูล
ทรงอาศัยความเอ็นดู
ทรงอาศัยความเป็นโย
ได้ยังพระธรรมจักรอันยอดเยี่ยม
ได้ พระธรรมจักรอันยอดเยี่ยม
ให้เป็นไป
ให้เป็นไป
ทรงประกาศอริยสัจสี่เป็นครั้งแรก
ทรงประกาศอริยสัจสี่เป็นครั้งแรก
แก่พระภิกษุปัญจวัคคีย์
แก่พระภิกษุปัญจวัคคีย์
ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน
ที่ อิมัตนมคนิยน
ใกล้กรุงพาราณสี
ใกล้กรุงพาราณสี
ในวันอาสาฬหปุณณมี
ในอาสาฬหปุณณมี
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ
ขอเชิญพระผู้มีพระภาคเจ้า
ขอเชิญพระผู้มีพระภาคเจ้า
แม้เสด็จปรินิพพานนานมาแล้ว
แม้เสด็จปรินิพพานนานมาแล้ว
ยังปรากฏอยู่ด้วยพระคุณสมบัติ
ยังปรากฏอยู่ในคุณสมบัติ
อันข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
อันข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
จะพึงรู้โดยความเป็นอตีตารมณ์
จะรู้ด้วย จิตตารมณ์
จงทรงรับเครื่องสักการะ
จงรับเครื่องสักการะ
อันข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
อันข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ถือไว้แล้วนี้
ถือไว้แล้วนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
เดี๋ยวโยมก็ทยอยกันออกไปข้างนอกเนาะ คงจะมีไม่มาก เดี๋ยวออกไปต่อ
ใส่รองเท้าไปก็ได้นะ ไม่ต้องปวดขา
วิชชาจรณสัมปันโน สุคโต โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ
กินอะไรกันหรือเปล่าพี่โบ ว่าจะเอาเข้า บ้าน
ช่างมันไม่เป็นไรเดี๋ยว ต่อกองนี้
ไม่แล้ว
ยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังบุญ เอตังโลกัสสาติ